สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวของหมู่บ้านซุปตาร์นะคะ หมู่บ้านซุปตาร์คือหยังนะคะ มาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะ บอสโจเองได้ไปเยี่ยมเยือนนะคะ จอนนี่มือปราบนะคะ จอนนี่มือปราบนี่ก็คือ ถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านการทำงาน มีผลงานชัดเจนนะคะ หลายผู้หลายคนก็ฮู้จักกันดีนะคะ นั่นคือในส่วนงานหลักของเพิ่น เพิ่นเป็นตำรวจน้ำดีเด้อพี่น้องเด้อ น่าสรรเสริญยกย่องนะคะ ถือว่าเป็นพี่ฮักของบอสโจอีกผู้หนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ไปเยี่ยมเยือนสวัสดีปีใหม่ เพราะว่าได้ไปแสดงละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านจอนนี่มือปราบนะคะ บัดนี้ก็เลยได้ทำการไปอุดหนุน เพิ่นสิมีร้านอาหารสองร้านเนาะพี่น้องเนาะ ที่บอสโจได้ไปสัมผัสทั้งสองร้านนะคะ ก็คือไปอุดหนุน แล้วก็ไปพบพ้อกันกับคนดังหลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ หมู่ยูทูบเบอร์นะคะ ที่ได้มาอุดหนุนท่านจอนนี่นะคะ ก็ได้ไปพ้อกันหลายผู้หลายคนนะคะ จั่งใด๋สิก็ฝากไปเบิ่ง ค่อยไปเบิ่งคลิปเต็มของบอสโจก็แล้วกันนะคะ แต่อันที่แอดเพนสิยกมาเว้านี่คือ สิเกิดหมู่บ้านซุปตาร์แบบใด ก็คือเพิ่นก็ได้ติดต่อเชิญพี่เพชรไปกินข้าวอุดหนุนพี่จอนนี่นะคะ ก็คือไปพบพ้อกันทั้งสองท่านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพบพ้อกันของพี่ฮักของบอสโจทั้งสองคนนะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยสอกันคุยกันพูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ คุยไปถึงว่าได้ยินว่ามีที่ข้างโขง หานั่นเห็นว่าได้ซื้อที่ข้างริมโขงไว้ติว่าซั่น นี่คือท่านจอนนี่ถามอาจารย์เพชรสารัตน์เนาะ เพิ่นก็เลยว่าแม่นแท้ เพิ่นได้ซื้อไว้ 41 ไร่นะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นเหตุผลที่เดินเพิ่นจริงๆ แล้วเพิ่นฮู้จักกันมาก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอาจารย์เพชรสารัตน์ก็คือผู้หนึ่งที่ได้ซ้ำว่าได้ปลุกปั้นความเป็นศิลปินให้กับท่านจอนนี่ จอนนี่มือปราบ นั่นก็คือเพลงจวดพี่นะคะ เพลงจวดจวดจวดเด้อพี่ จวดจวดเด้อ เพลงจวดจวดนั่นล่ะนะ ย้อนไปเบิ่งโลดว่าเป็นของท่านจอนนี่นะคะ ม่วนนะคะ เห็นบอสโจเอามาทำการแสดงอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เพลงนี้คืออาจารย์เพชรสารัตน์ได้มอบให้ ก็เลยดัง ดังจนถึงกับว่าท่านจอนนี่ได้ไปแสดงฮอดเกาหลี ญี่ปุ่น นะคะ แต่บัดนี้ท่านจอห์นนี่เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นบ่เหมาะกับตรงนี้ดอก เมื่อออกไปทำการแสดง การเอนเตอร์เทนของเพิ่นก็อาจสิบ่สมความคาดหวังของ FC เพิ่นก็เลยว่าขอเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง หลังจากนั้นเพิ่นก็มีค่ายเพลงเป็นของเพิ่นนะคะ ก็คือค่ายเพลงของคุณจอห์นนี่ ท่านจอห์นนี่นั่นล่ะ เพิ่นก็สร้างศิลปินดังออกมาอยู่ ตอนนี้ก็ยังดังอยู่หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือที่มาของอาจารย์เพชรสารัตน์ เพิ่นได้แต่งเพลงจวดจวดให้กับท่านจอห์นนี่ แล้วพร้อมกันนี้ก็เหมือนกันกับมาแต่งเพลงให้บอสโจ จบแบบเท่ๆ นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เป็นที่มาของเพลงของบอสโจ ก็คืออาจารย์เพชรสารัตน์ เพิ่นได้มอบให้โดยที่เหมือนกันบังคับให้ฮ้องโลด ซ้ำบังคับให้ฮ้อง ฮ้องโลด ฮ้องแล้วดังก็คือเกิดเป็นศิลปินนั่นเองนะคะ บอสโจก็ได้โด่งดังกับเพลงนั้นมาตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางอาจารย์เพชรสารัตน์เนาะ บัดนี้มาเว้าถึงเรื่องราวของหมู่บ้านซุปตาร์บัดนี้ พอเว้าถึงว่าเพิ่นมีที่อยู่บึงกาฬ 41 ไร่นะคะ พอเว้าถึงตรงนั้นเท่านั้นล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิมอบให้บอสโจ 1 ไร่ 1 ไร่แถวๆ นั้นก็คือราคาอยู่ประมาณ 4 ล้านบาท เพิ่นมอบให้บอสโจฟรีๆ 1 ไร่พี่น้อง บอสโจบอกว่า มื้ออื่นตื่นขึ้นมาสิจำได้บ่น้อบาดนี้ว่าซั่น เพิ่นก็พากันถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเลย อาจารย์เพชรสารัตน์ก็บอกว่าให้อีหลี ให้คนละไร่เลยเอาว่าซั่น ให้จอห์นนี่พร้อมว่าซั่นว่า ให้ท่านจอห์นนี่นำอีกไร่หนึ่ง ถ่ายเป็นหลักฐานไว้เลย โอ้ย สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ผู้ละไร่ บ่ได้หมายความว่ามีตั้งแต่บอสโจกับจอห์นนี่เด้พี่น้อง ย้อนคืนไปอีกว่าให้พี่หม่ำ ให้พี่หม่ำ 1 ไร่ ให้ไผอีก ให้ไอ้แจ็คแฟนฉันอีก 1 ไร่ แล้วก็ให้โตโน่อีก 1 ไร่ ไล่มานี่มีแต่ซุปตาร์ทั้งนั้น แม่นบ่คะพี่น้อง นะคะ นี่คือส่วนที่อาจารย์เพชรสารัตน์เพิ่นสิมอบให้สู่ผู้สู่คนผู้ละ 1 ไร่ว่าซั่นว่า ก็สิไปเกิดหมู่บ้านซุปตาร์ซั่นตั๋ว แม่นบ่พี่น้อง หมู่บ้านซุปตาร์จะเกิดขึ้นที่ริมโขงนะคะพี่น้อง ริมโขง แถวแถวบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ ริมโขงจังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามรับชมต่อไปนะคะ มื้อทางหน้าสิได้เห็นหมู่บ้านซุปตาร์เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้แอดเพ็ญก็นำมาต้อนมาฝากประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปของแอดเพ็ญรัวๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากแชร์ออกไปเด้อพี่น้อง พิมพ์ภาษาไทยเพชรแสงตะวัน ABJ ภาษาอังกฤษนั่นคือช่องของแอดเพนนะคะเด้อ กดออกปั๊บโลดนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ ก็มีนักร้องดังระดับประเทศนะคะ ก็คือบอสโจนั่นเองนะคะ เพิ่นได้มีความกรุณานะคะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นกรุณาฝากช่องให้กับแอดเพน ฝากเชิญติดตามรับชมคลิปท้ายคลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม จงเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ย นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ